6 ราศีชะตาพลิกฟื้น การเงินสดใส ดวงการงานสุขสว่างสดใส ธุรกิจก้าวหน้า การเงินรุ่งโรจน์ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 6 ราศีชะตาพลิกฟื้น การเงินสดใส การงานรุ่งโรจน์ ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดวงปังสุดในรอบ 12 ปี ชะตาพลิกฟื้น การเงินสดใส เป็นปีที่สุดปังสำหรับชาวราศีเมษ ใครที่มีปัญหาอยู่แล้ว ชะตาพลิกฟื้น ไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว การเงินสดใส ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดวงการงานปังในเส้นทางใหม่ เตรียมรับโชคจากแดนไกล เหมาะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นราศีที่จะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ดาวมฤตยูจะอยู่กับชาวราศีพฤษภยาวไปจนถึงประมาณ 7 ปี ดวงดาวดังกล่าวถือเป็นดวงดาวแห่งวิวัฒนาการ หรือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ดวงที่สุดแห่งโชคลาภ เงินทองมั่งคั่งร่ำรวย จังหวะดวงดาวโชคลาภค่อนข้างแข็งแรงมาก โอกาสได้เงินได้โชค หรือสิ่งที่ไม่คาดฝัน ถือว่าจัดเต็ม ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดวงการงานสุขสว่างสดใส ธุรกิจก้าวหน้า การเงินรุ่งโรจน์ เป็นปีที่ดาวเสาร์ส่งผลกับชาวราศีกรกฎมานาน 2 ปีกว่า ย้ายออกจากดวงไปแล้ว จะส่งผลดีเรื่องการงานอย่างมาก อะไรที่ผิดหวัง เสียใจ เรื่องทุกข์ ทั้งหลายจะหมดไป เพราะดาวเหล่านี้ทำให้ชาวราศีกรกฎเจอกับเรื่องเซ็งๆ ชะลอตัวมาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กรกฎาคม ดวงวาสนาดี มีคนสนับสนุน การงานเติบโต ก้าวสู่ความสำเร็จ ปีหน้านี้เป็นปีที่มีข่าวดีหลายอย่างรออยู่ เหตุผลสำคัญคือกลุ่มราศีธาตุไฟค่อนข้างมีพลัง รวมทั้งดวงดาวสำคัญอย่างดาวพฤหัส เป็นดวงดาวที่ดีที่สุด โคจรเข้าสู่ธาตุไฟ ทำมุมถึงราศีสิงห์ ซึ่งเป็นโอกาสใหม่ ความก้าวหน้า ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ดวงการงานมีโอกาสดีในต่างถิ่น ชีวิตได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ใครที่ตั้งใจทั้งเรื่องงาน การเจรจาธุรกิจ ความรัก อยากให้รีบลงมือตัดสินใจ แต่ต้องเป็นความรีบที่ตัวเองพร้อมมีข้อมูล เพื่อให้เกิดข่าวดีเข้ามา หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ